ปิดคลิปซะหน่อยแม่โขง river eye เอ้ย river eye นครพนม ความสวย รีวิวตัวเองจุดอยู่สูงสุด แขวงคำม่วนท่าแขกกับ อะไรนะชื่ออะไรนะ river eye
อืม River Eye
river eye นครพนม ชิงช้าสวรรค์นั่นเอง ชิงช้าสวรรค์ตามงานวัด ชิงช้าสวรรค์ในงานวัดไม่มี
ไม่มีแอร์
แอร์
ไม่มีแอร์
อันนี้มีแอร์นั่งแอร์เย็น มีแอร์เย็นมากเพราะแอร์ยังใหม่อยู่ ลองไปอีก ปี2 ปีแอร์ไม่ได้ล้าง ก็จะ ไม่เย็นถ้าไม่มีช่างมาล้าง
เตือนนะ เดี๋ยวจะอีกแบบ
รอบหนึ่งประมาณ20 นาทีที่เขาบอก
ก็ ถ้านั่งแบบว่านั่งคนเดียวไม่มีคนขึ้นลงก็ไม่นานนะ
ถ้าวนถ้าไม่มีคนถ้าไม่วนถ้า
เออมันก็จะวนวนไปเรื่อยฮะ
ลองวน ถ้ากระเช้าเดียวที่มีคนเล่นใช่ไหม
เดี๋ยวเป็นคนเสียคนลงทุกรอบ
คนรอแล้วก็รอคนใหม่
เดี๋ยวจะ เป็นความสูงสุด
ยิงโขงเรา
สูงสุดอะเออเดี๋ยวสูงสุด
ริมโขง ริมโขงมีแพปลามี อะไรนะเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตในริมโขง มาจากไหนกันเนี่ยครับผม
มาจากยโสธรค่ะ
โอ้ใกล้ๆนี่ยโสธร
ค่ะ
เออก็100กว่าเกือบ200 200เหมือนกันนี่
ค่ะ
อืม
200 กิโล
200 กิโล
เมื่อคืนไปนอนบึงกาฬไปเที่ยวบึงกาฬไปดูสะพานค่ะไปนอนนั่น2
อ๋อโอ้เอาไปเที่ยวบึงกาฬมาก่อน อืม
คืน
อ๋อ
<laughs> ทีนี้จะกลับบ้านก็เลยเออแม่มาดู
อ๋อ
ค่ะ
นอนเออวันนี้เมื่อคืนนี้นอนนี่ไหมฮะ
ไม่ค่ะนอนที่บึงกาฬ
โอ้ อารมณ์กันอ๋อไปดูสะพานเฉยครับตั้งใจไปดูสะพานเขาเปิดเมื่อวานนี้เอ้ยเขาเปิดวันนี้นี่เขาเปิดวันนี้ 25
ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ วันนี้ วันนี้ค่ะ ค่ะในหลวงเสด็จวันนี้
อ๋อ
ค่ะ
เอาในหลวงเสด็จเองเหรอครับผม
ค่ะเสด็จกับพระราชินี5 โมงเย็น
อ๋อ อ๋อเปิดเองอื
ค่ะเปิดเองเลย
มอืม
งานใหญ่
ลงชิงช้าก็ไม่ทัน
โอ้ยไม่อยากไปเจอคนเยอะๆเยอะคนเยอะคนเยอะไม่อยากไปดูไอ้
คนเยอะ
แล้วเข้าไปดูทีวีแล้วกันถ้าอยากเห็นพระองค์ท่านให้ไปดูไปนั่งรอไม่เอาดอกไม่เอา
เออ ใช่ ไปรับเสด็จก็ไม่เห็นละ
<laughs> บึงกาฬกำลังเป็นเมืองที่กำลังขึ้นเนาะตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
บึงกาฬ ได้ลงแล้ว แต่แอร์เย็นดีนะ จะนอน
เออแอร์
จนหนาว
แอร์ก็ดี
แอร์เย็นจนหนาว
ไม่ดับเลยดิ
เขาไว้เผื่อตอนว่าเราพูดให้เราดับให้เรา
เออ
แต่ไม่เป็น ให้มีกี่กระเช้าได้อ่านปะ
ไม่
เออไม่เคยนับเลย
ไม่บอก
ไม่แนะนำว่ามีกี่กระเช้าเนี่ย
ครับ มันน่าจะมีเลขเนาะ
เขาบอกไว้อยู่นะตรงไหนว่า 30
นี่ไงนี่ไง อ๋อ
30 กว่า
จ้า30กว่า
ถาม คนลง
เอ
เชิญลงก่อนผู้ลงคล่อง
เชิญเลยค่ะ
ครับผม
ตัวก่อน คนช้าลงไปทีหลัง
เตรียมลงครับวิวสวยครับ
มีกี่กระเช้านี่ครับผม
นะครับ
มีกี่กระเช้านี่ฮะ
28กระเช้าครับ
28อ๋อ
รอบหนึ่ง112คนต่อรอบ
112คนต่อรอบ18 28กระเช้า
28กระเช้าครับกระเช้าหนึ่งนั่งได้4ท่าน
กระเช้าได้4ท่านซึ่ง
มาอีกนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวรอบบ่ายรอบบ่าย
บรรยากาศ ครับผม หนึ่งรอบเราสำเร็จ challenge สำเร็จ พยายามทำตัวไม่เสียวไม่หวาดกลัว ถึงจะกลัว River Eye กระเช้าหนึ่งมี28กระเช้ากระเช้าได้4คน112คน ต่อหนึ่งรอบ